หลายคนคิดว่าสถานะของสสารมีแค่ สาม สถานะคือของแข็งของเหลวแก๊สถูกป่ะ แต่จริงๆมันยังมีสถานะที่ สี่ คือพลาสมา นี่คือสถานะที่ถ้าเป็นในอวกาศก็ถือว่ามีอยู่ทั่วไป เพราะสสารในอวกาศที่เรามองเห็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือพลาสมา ไอ้ที่หายากกว่าเนี่ยคือของแข็งของเหลวแก๊สที่เราเห็นประจำนี่แหละ อย่างดวงอาทิตย์เราก็ทำมาจากพลาสมา แต่สำหรับบนโลกแล้วพลาสมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่หาได้ยากพอสมควร เพราะคุณจะเห็นได้ก็แค่ตอนที่ฟ้าผ่าลงมาเพราะมันมีพลังงานสูงมากจนแก๊สในชั้นบรรยากาศแตกตัวหรือว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ นะครับ พูดง่ายๆคือแก๊สปกติเนี่ยมันจะไม่มีประจุ แต่พลาสมาเนี่ยจะมีประจุ มันคือแก๊สที่แตกตัวเป็นไอออน นะ อันนี้คือพลาสมา ทีนี้คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะเอาพลาสมาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดเราอยากจะหา solution สำหรับพลังงานทางเลือกในอนาคต อย่างการสร้างดวงอาทิตย์เทียมอะไรแบบเนี้ย พลาสมาจะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญสำหรับเรื่องนี้เลยในการสร้าง Fusion Reactor รวมถึงระบบขับเคลื่อนของจรวด และการใช้งานในอุตสาหกรรม เช่น Precision Engineering นะครับ ผมมองว่าสิ่งสำคัญครับ คือเราจะต้องเข้าใจพลาสมาควบคุมมันให้ได้ นั่นแหละจะนำไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ อีกเพียบเลยในอนาคต